สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับช่อง Shanamonroll กันอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะมาแสดงละครสั้นเรื่อง เมื่อแม่ฉันพาไปดูอัปเดตของเมืองซากุระ จะเป็นไงเดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะ นี่ดูนี้สิดูคลิปไหนดีเอ่ออันนี้อันนี้ละกัน นี่ลูกแม่เพิ่งได้ข่าวมาเมื่อวานจริงๆอ่ะ มันก็มีข่าวนี้มาตั้งหลายวันแล้วนะ แต่ว่าแม่เพิ่งมาเห็นตอนเนี้ย เห็นได้ข่าวมาว่ามีอัปเดตแล้วนะ ฮะ อัปเดตอะไรอะคะ ใช่ครับ อัปเดตอะไร อัปเดตของเมืองลงไง จากตอนแรกมันมีแค่รถรถยนต์อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีรถใหม่เข้ามา หรือไม่ก็มีทรงผมใหม่เข้ามาอะไรอย่างเงี้ย หรอคะ หนูไม่ยังไม่เห็นข่าวเลยค่ะ นี่ไงพี่เจอแล้วข่าว เมืองเราอัปเดตแล้วจริงๆด้วย ใช่จ้ะเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดูกันไหมว่ามีอะไรบ้าง ไปครับไป แต่แม่ว่าเราพา เอิ่ม เราพา เราพาเจ้าเหมียวกับ เอิ่ม กับหมาเราไปด้วยดีกว่า ก็จริงนะครับ ไม่ได้ออกช่องนานเลย ใช่ใช่อ่ะเดี๋ยวไปไปไปเดี๋ยวแม่จะจับมือไปละกันนะ เดี๋ยว เอิ่มให้พี่เขาจับมือไปอันนี้ไปละกัน โอ้ยแต่ผมมันจะไม่กระโจนใส่ใช่ไหมอ่ะนั้นเดี๋ยวจับมือแมวก็ได้อะโอเคครับ อ่ะ เดี๋ยวแม่จับตัวนี้เองก็ได้จ้ะปะตามแม่มานะ ครับ ตามมาจ้ะ เอาไม่จับมือแมวมาละเราขอจับดีกว่าค่ะ อ่ะโอเคโอเค ไปกัน แม่จะพาไปดูอัปเดตกันว่ามีอะไรบ้าง แม่คะเหมียวบอกว่าไม่อยากจับอยากเดินเองอ่ะป้าป้าเดินเองก็เดินเอง อย่าหลงทางละกันนะจ๊ะไปไปเดี๋ยวพานั่งรถไปกันไอ้รอฉันด้วยสิโนตอ่ะเดี๋ยวเราเจ้าเหมียวก่อนเจ้าเหมียวอยู่ไหนเนี่ย เจ้าเหมียวอ่ะหายไปแล้วอะรอด้วยรอด้วยจ้ะโนตเลยรอน้องก่อนรอน้องก่อนอ่ะโอเคโอเคไปนั่งรถพอไหมเนี่ย อ่ะลูกเกาะบนหลังคาใช่ไหม เดี๋ยวเดี๋ยวไปกันเลยดีกว่านะจ๊ะ โอเคค่ะคุณแม่ อ่ะเกาะบนหลังคาดีๆนะ อืมไปเดี๋ยวเราพาไปดูอัปเดตกันนี่อันนี้ก็อัปเดตเหมือนกันก็คือตอนแรกอะเวลาไหนมันก็ร้านอาหารนี้ก็จะไม่เปิดเลยใช่ไหมแต่ตอนนี้เขาเปิดแล้วนะเนี่ยดูสิ เขาเปิดได้แล้วแต่ว่าเขาจะเปิดตอนสิบโมงนะจ๊ะเด็กๆเดี๋ยวแม่ ดูก่อนอ้าว ตอนนี้ก็เมื่อกี้กินข้าวกันมาแล้วนี่เออยังไม่หิว ปะปะเดี๋ยวค่อยกิน เดี๋ยวตอนเที่ยงค่อยมากินละกันเดี๋ยวเราพาไปดูเอิ่มอัปเดตใหม่ๆอย่างอื่นก่อน แม่ก็จำไม่ค่อยได้นะว่ามีอัปเดตอะไรบ้างเพราะว่ามันมีอัปเดตมาเยอะอยู่นะแต่ก็ไม่ได้เยอะมากแต่อัปเดตครั้งนี้เจ๋งมากมีแต่อะไรใหม่ๆ จริงเหรอคะแม่หนูเริ่มอยากเห็นอัปเดตของเมืองเราแล้วนะสิ นี่ไงอ้าวแล้วแม่พามา ที่ขายรถทำไมคะเนี่ยก็นี่ไงแม่จะพามาดู ดูอะไรคะก็มีแต่รถเดิมๆไม่ใช่เหรออ้าวนั่นรถสีชมพูนี่นะแต่มันก็เหมือนรถรถที่บ้านคุณน้านะคะที่สีชมพูอยู่ที่บ้านคุณน้าค่ะ มันไม่เหมือนมันเปิดหลังคาได้ด้วยเนอะ ฮะเปิดหลังคาได้ใช่ มาเดี๋ยวแม่ จะซื้อเลยดีไหม เพราะว่าแม่จะเซอร์ไพรส์แม่ก็รอว่าเมื่อไหร่จะอัปเดตนี่ไงอัปเดตแล้วแม่เก็บตังค์มาซื้อรถพอดีเลย แล้วไม่ลงมาเหรอจ๊ะ ลงครับลงลงลง เจ้ารถคันไหนจ๊ะมีอัปเดตมาสองคันเป็นรถกระบะไม่รู้ว่าใช่รถกระบะหรือเปล่านะไปดูเขามากับรถเปิดหลังคา เอิมผมขอลองดูก่อนนะครับ โอเคจะโอเค นี่รถเปิดหลังคามันก็จะเปิดอย่างนี้แล้วก็ ถ้าถ้าสมมติฝนตกใช่ไหมแล้วก็ปิด อ่าแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นแบบ เปิดหน้าต่างเอาเปิดหน้าต่างอยู่ไหนเนี่ย แป๊บหนึ่งนะแม่ต้องกดตรงนี้ให้มันเห็นรอบๆรถเออ เปิดหน้าต่าง เปิดรถเออแล้วก็ดูข้างๆนะหน้าต่าง หน้าต่างยังอยู่นะดูนะ แป๊บหนึ่งแม่คงต้องเอากรอบขึ้นมาแล้วแหละ อืมนี่ ก็ปิด นี่หน้าต่างปิดเปิดได้ เอาคันนี้ดีไหมจ๊ะอืมหนูยังไม่ค่อยรู้ว่าจะเลือกคันไหนดีอะค่ะขอดูคันอื่นๆก่อน อ่ะก็ได้จ้ะก็ได้ ไปลงรถจ้ะ ไปจ้าไปจ้าลงรถ มา มาดูรถคันใหม่นะจ๊ะ อันนี้ใช่รถที่มาใหม่ไหมคะ ใช่ครับ ใช่ครับ นี่มีไว้ขนของก็ได้ อืม ไหนอะครับขนของได้ นี่ไงจ๊ะรถคันก็ใหญ่ด้วยนะ โห แล้วดูสิ ลูกๆอยากจะนั่งข้างหลังก็นั่งได้เลยนะ ไม่ต้องไปเกาะหลังคาเหมือนรถคันเก่าแล้ว <gasps> หนูอยากได้รถคันนี้อะค่ะ หนูอยากได้รถคันนี้ อ่ะ ใครอยากได้รถคันนู้นยกมือขึ้น อ่าไม่มี ใครอยากได้รถคันนี้ให้พูดว่าได้ ได้ค่ะ ได้ครับ อ่า ได้ ได้ โอเค สรุปเอารถคันนี้นะคะ ทั้งหมดกี่บาทคะ อืม สอง เอ้ย หนึ่ง หนึ่งจุด หกสิบแปดล้าน เอ้ย ใช่ครับ หนึ่งจุดหกสิบแปดล้านครับ โอเคค่ะ เดี๋ยวเอาตังค์ให้นะคะ แป๊บนึงนะคะ ตังค์อยู่ไหนคะเนี่ย นี่ค่ะ ขอบคุณครับ วันหลังมาซื้อใหม่ก็ได้นะครับ โห ซื้อใหม่เหรอคะเนี่ย ว้าวได้ตังค์แล้ว ฮ่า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 เชิญเอารถไปได้เลยครับ โอเคค่ะ ไปเด็กๆ นี่ รถมันมีหลังกระบะแล้วจะไปนั่งข้างหลังอีกนะ เอองั้นหนูนั่งข้างหลังก็ได้ค่ะ อยากรู้หรือเหมือนกันว่าลมมันจะแรงไหม แรงอยู่แล้วแหละจ้ะเมืองเราเนี่ยอากาศดีอากาศดี แม่คะแต่ว่ารถคันนี้มันจะดีหรือเปล่าคะ ดีสิจ้ะลูก ราคาตั้งแพง เอิมก็น่าจะดีแหละ โอเค ไปจะไปเลย โอ้ย ขับรถก็ยาก อ้อขอโทษค่ะ sorry นะคะ ไม่เป็นไรครับผมแข็งแรงพอ โอเคค่ะ โอเคค่ะ แม่คะขับรถระวังระวังหน่อยสิคะ โทษจ้ะขอโทษจ้ะ โอ้ my god น้องจะตกหลังคาไหมครับเนี่ย ไม่ตกหรอกจ้ะ นี่แม่บอกแล้วไงให้นั่งข้างหลัง มันนั่งไม่ได้ค่ะแม่ ทำไมมันนั่งไม่ได้ ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ หนูกดให้นั่งแล้วมันก็นั่งไม่ได้ อ้าว my god แม่คะขับดีๆหน่อยสิคะ แต่แม่จะไปเปลี่ยนสีรถดีกว่า แม่ไม่ค่อยถูกใจสีรถคันนี้เท่าไหร่ แม่เปลี่ยนเป็นสี ขอสุ่มแล้วกันหลับตาสุ่ม จำจีม้าเขือปอแปะ ได้สีนี้จ้ะ ไม่เอาดีกว่า มาจำจีม้าเขือปอแปะ โอเค ได้สีนี้ก็ไปเลยจ้ะ เอิมผมขอนั่งข้างหลังดีกว่าครับอยากชมอากาศดีๆ พี่แต่ระวังร้อนนะจ๊ะหนูหวังดีจ้ะ จับจับ โอเคครับ จ้าจ้า โอ้นั่งแล้วเธอรู้เลย แม่ครับมันนั่งไม่ได้อะทำไมมันเป็นแบบนี้หนูเห็นคนผมเห็นคนอื่นนั่งมันนั่งได้นะครับ อ๋อมันอาจจะเป็นแบบมีอะไรผิดพลาดตรงไหนที่ไม่เข้าใจอะไรสักครั้งอะไรนะจ๊ะแม่ร้องถูกหรือเปล่าคะเนี่ยไม่รู้ครับ ตรงไม่อะไร พอแล้วเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์ โอเคครับ นั่งได้แล้วครับอ่ะโอเคจ้ะ ไม่ต้องตามมา เอิ่ม ผมว่านะครับมันดูอันตรายยังไงไม่รู้อ่ะ ผมต้องบินแจ็คพอตไว้ โอเคครับไปได้เลยครับคุณแม่ โอเคจ้ะ หนูขอนั่งกับพี่ดีกว่าค่ะ เอาไปจ้ะจะนั่งก็นั่งเร็วๆจ้ะแม่จะไปแล้วจ้ะ โอเคค่ะ เอ้ย ยากเย็นจริงๆ โปรดบอกฉันบนโลกนี้ แป๊บหนึ่งนะคะคุณแม่ เร็วๆหน่อยสิจ้าแม่จะไปแล้วเนี่ยแป๊บหนึ่งค่ะเดี๋ยวหนูตัวลอย หนูต้องค่อยๆกด อุ้ยโอเคค่ะแบบนี้ก็ได้แล้วก็เอาอันนี้ออกไป โอเคค่ะแม่ไปได้เลย อ่ะจ้ะจ้ะจ้ะ นั่งดีๆนะ ค่ะว่ายตายแล้ว ลูกแม่บอกแล้วไงให้นั่งดีๆนะ แม่ค่ะมันนั่งไม่ได้อะ แม่ว่ามันต้องมีอะไรผิดพลาดคนไหนทำไมไม่เหมือนมันไม่เหมือนคนอื่นเลยนะ ผมก็ว่างั้นแหละครับ แม่ว่านะไปนั่งในรถเถอะหรือไม่ก็เกาะหลังคาบ้านนั่นแหละ แม่ครับแต่ว่ารถคันนี้มันแบบไว้นั่งข้างหลังก็ได้ไม่ใช่หรอกครับ แต่ไม่นั่งไม่ได้ไงลูก โหเซ็งเลยทีนี้ ไม่เป็นไรครับ โหเซ็งค่ะแม่ ไปไปขึ้นรถขึ้นรถอุตส่าห์พยายามมาตั้งนานสรุปไม่ได้ แม่ว่านะ นั่งปกตินั่นแหละ อืม แม่คะหนูก็ต้องแบบเกาะหลังคาอีกแล้วเออใช่จ้ะไปเลย เอิ่มแล้วก็แม่จะพาไปร้านเสริมสวยนะจ๊ะแต่ว่าจะไปทางอื่นนะจ๊ะ แม่ว่าขับแบบนี้มันช้าเกินไปเดี๋ยวแม่ warp เลยดีกว่าหนึ่งสองสามปืนนี่ไงแม่ warp มาได้แล้วเก่งไหม นี่แม่ warp จริงเหรอครับ เปล่าจ้ะ แม่หยุดวิดีโอแล้วก็ขับมาน่ะ แล้วแม่มาจอดท่านี้โอ้โหอย่างเท่เลยครับ อาจ้าจ้าจ้ามาปาลงกัน แม่นะจะพาไปดู อัปเดตมาใหม่นะจ๊ะครั้งนี้มันมีทรงผมมาใหม่แต่ทรงผมที่แม่ทำอยู่เนี่ยมันก็ยากแล้วนะ นั้นส่งตัวแทนไปดีกว่านี่คนนี้คนนี้ไม่เอาดีกว่า เจ๊ข้ามาช่วยทำหน่อย นี่มันมีเอิ่ม โอ้โหทำสปากันทุกคนเลยเหรอ เนี่ยมันมีมาใหม่เห็นไหมทรงปกตินะมันจะมีแค่ทรงที่สามสิบสี่นะแต่ตอนนี้มันเพิ่มมาสองทรงเป็นสามสิบห้ากับสามสิบหกมันจะเป็นมัดผมหางม้า หนึ่งข้างแล้วก็มีโบผูกผมกับเอิ่มเป็นผมแก้นะจ๊ะแต่แม่ไม่อยากเปลี่ยนหรอกเพราะทรงนี้แม่ก็รู้สึกว่ามันดีอยู่แล้วแล้วแม่ก็ทำนานด้วย อ้าวแล้วคุณจะมานั่งตรงนี้ทำไมคะเนี่ยอ่ะเดี๋ยวจ่ายค่าเสียเวลาให้ค่ะนี่ค่ะหนึ่งร้อยบาทอ่ะขอบคุณค่ะ แม่นี่รวยจริงๆครับ เป็นไงจ๊ะเมื่อกี้เห็นหรือยังเห็นแล้วค่ะ ไปไป แล้วหนูเห็นแล้วเจ้าเหมียวเห็นหรือยังเห็นแล้ว ค่ะ เห็นหรือยัง เห็นแล้วครับ ไป แต่ตอนนี้แม่ก็ยังไม่รู้ว่ามีอัปเดตอะไรมาใหม่ๆไหมแต่ว่าตอนนี้คลิปมันก็ยาวมากแล้วนะมันก็สิบสี่นาทีแล้วนะมันจะสิบห้านาทีอยู่แล้วเราลาผู้ชมไปก่อนละกันสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะเพราะว่า เพราะว่าเราไม่รู้นะคะว่ามีอัปเดตอื่นๆอีกไหมแล้วตอนนี้คลิปมันก็ยาวแล้วนะคะเดี๋ยวผู้เดี๋ยวทุกคนจะเบื่อนะคะก็เลยต้องหยุดคลิปไว้แค่นี้นะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ขอตัวลาไปก่อนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ไปแล้วค่ะบ๊ายบายแล้วก็ขอบอกหน่อยนะคะว่า เรานะคะ จะเอาสัตว์นะคะอย่างเช่นแมวหมานะคะมาออกช่องบ่อยๆนะคะเพราะว่าเราจะทำคลิปเกี่ยวกับสัตว์จะได้มีเอิ่มนักแสดงเพิ่มขึ้นเยอะๆนะคะ สำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย ถ้ารับชมคลิปกันจบแล้วอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะทุกคนผู้ติดตามใกล้ถึง สองพัน แล้วอย่าลืมกันช่วยติดตามกันด้วยนะคะทุกคนถ้าผู้ติดตามครบ สองพัน แล้วเราจะเปิดหน้าและเราจะมี playlist ชื่อว่า พาซันซานพาเที่ยว ซันซานกินจุ และมีอื่นๆอีกมากมาย อย่าลืมกดติดตามให้เราด้วยนะคะทุกคน บ๊ายบาย